โรงแรมราชาบุระราชบุรี โรงแรมที่พักในอำเภอเมืองราชบุรี บรรยากาศดีติดแม่น้ำแม่กลอง ห้องพักออกแบบมาให้กลมกลืนกับธรรมชาติ ไปชมกันครับ โรงแรมราชาบุระ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่โรงแรมราชาปุระนะครับ ก็เป็นโรงแรมในอำเภอเมืองราชบุรีครับ เดี๋ยวเราเข้ามาเช็คอินกันครับที่โรงแรมราชาปุระครับ
ทริปนี้เราก็จะรีวิวห้องทั้งหมด สอง แบบนะครับ เดี๋ยวเช็คอินแล้วขึ้นไปชมกันครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ ติดตามช่องเที่ยวไทยกันด้วยนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูห้องกันครับ ห้องของเรา สองสามศูนย์สาม นะครับ ก็อยู่เป็นอาคาร สอง ชั้น สาม ครับ เข้ามาดูกันครับ เข้ามาโซนตรงนี้ก็เป็นโซนของเตียงนะครับ เตียงนั้นก็ใหญ่เลยครับ เพราะว่าเป็นเตียงเตียงเล็กสองเตียงมาชนกันเลยนะครับ นี่ครับเลยเตียงเลยใหญ่เลยครับ แล้วก็มีหมอนให้ หก ใบครับ มาดูฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของตู้เสื้อผ้าครับ นี่ครับ ดีไซน์ออกมาสวยครับ ตู้เสื้อผ้า ด้านในก็จะมีร่มให้นะครับ มีผ้าขนหนูครับ มีตู้เซฟ นี่ครับ มี slipper ให้นะครับ แล้วก็มีเป็นไม้แขวนเสื้อครับ ตรงนี้ก็เป็นที่วางของนะครับ แล้วก็มีทีวีตรงนี้ครับ มาดูกันต่อครับ ตรงนี้นั้นก็จะมีเป็นมินิบาร์นะครับ ตรงนี้ก็จะมีต้องเสียเงินเพิ่มครับ แต่ส่วนพวกชากาแฟพวกนี้ฟรีนะครับ น้ำดื่มฟรีครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นตู้เย็นครับ นี่ครับ มีมินิบาร์พวกนี้จะต้องเสียเงินนะครับ น้ำดื่มฟรีให้สี่ขวดครับ นี่ครับ กาแฟของ Rachabhura Hotel ครับ แล้วก็มาตรงนี้ครับจะเป็นโต๊ะแต่งหน้านะครับ แล้วก็สามารถมานั่งทำงานอะไรได้ครับ นั่งทานอะไรได้ ตรงนี้ก็จะมีเป็นในส่วนของไดร์เป่าผมให้ด้วยครับ มาดูกันต่อครับ ฝั่งนี้ก็จะมีเป็นเก้าอี้นั่งชิลๆนะครับ แล้วก็สามารถมองออกด้านนอกได้ครับ ด้านนอกก็จะมีเป็นระเบียงด้วยครับ สามารถออกไปนั่งทานอะไรได้ครับ เดี๋ยวออกไปดูกันครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของสระว่ายน้ำนะครับ นี่ครับสระว่ายน้ำของทางโรงแรมครับ เมื่อกี้เราเช็คอินก็ด้านหน้านะครับ ห้องนี้ก็จะเป็นห้อง superior นะครับ ห้อง superior ห้องนี้เดี๋ยวมาดูกันต่อครับ หัวเตียงก็จะมีโคมไฟนะครับ นี่ครับในส่วนของห้องน้ำครับ ห้องน้ำตรงนี้ก็เข้ามาเป็นอ่างล้างมือครับ น้ำแรงครับ แล้วก็มีในส่วนของนี่ครับสบู่แชมพูให้นะครับ หมวกคลุมผม cotton bud แล้วก็ตรงนี้เป็นโซนของ toilet ครับ แล้วก็เป็นแบบ shower นะครับนี่ครับ ตรงนี้มีผ้าให้ด้วยครับอ๋อเมื่อสักครู่ผ้าขนหนูนั้นก็เป็นผ้าสำหรับให้ไปเล่นน้ำนะครับสระว่ายน้ำตรงนี้ก็เป็นผ้าขนหนูผืนเล็กผืนใหญ่ให้ครับ แล้วก็ตรงนี้มี hand shower แล้วก็ rain shower ครับก๊อกก็เป็นก๊อกผสมนะครับเดี๋ยวเปิดดูครับน้ำแรงครับนี่ครับ ตรงนี้ก็สามารถปิดลงมาได้ครับ ตรงนี้แบบเป็น sexy shower นะครับ ก็สามารถปิดลงมาได้ครับ ห้องนี้ครับที่ ราชาปุระนะครับ ที่ราชบุรีครับสำหรับพิกัดการจองเดี๋ยวทิ้งเอาไว้ให้ใต้คลิปครับ
สำหรับเพื่อนๆที่จองโรงแรมที่พักผ่าน Agoda เพียงใส่โค้ดส่วนลด BenYot Agoda ก็สามารถใช้เป็นส่วนลดในการจองโรงแรมราชาบุระรวมไปถึงโรงแรมอื่นๆทั่วโลกได้สูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
เดี๋ยวเรามาดูอีกห้องนะครับ ห้องนี้จะอยู่ตึกหนึ่งชั้นสองครับ ห้องหนึ่งสองศูนย์เจ็ดนะครับ เข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นโซนของที่วางรองเท้าครับ ที่วางกระเป๋าเดินทางได้นะครับ ตรงนี้ ถัดเข้ามาครับ โซนตรงนี้ครับ เป็นโซนของนี่ครับ เตียงนะครับ เตียงนั้นก็มีหมอนให้หกใบครับ เตียงอันนี้ประมาณหกฟุตครับ แล้วก็มีในส่วนของผ้าผืนเล็กผืนใหญ่ให้ครับ นี่ครับ หัวเตียงก็มีเป็นโคมไฟนะครับ มีทั้งสองฝั่งครับ แล้วก็ตรงนี้มีโซฟาเล็กๆครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นทีวีนะครับ ห้องนี้นั้นก็จะได้เป็นวิวสระว่ายน้ำครับ นี่ครับ เดี๋ยวเปิดดูวิวสระว่ายน้ำกัน ชู นี่ครับวิวสระว่ายน้ำของทางโรงแรมนะครับ เมื่อกี้ห้องของเราก็น่าจะเป็นห้องประมาณบนนี้ครับ อีกห้องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อครับ ส่วนตรงนี้มีทีวีนะครับ มี มินิบาร์เหมือนห้องเมื่อสักครู่ครับ มีน้ำดื่มให้ มีตู้เย็นครับ ตรงนี้ก็เป็น โต๊ะแต่งหน้านะครับ มีไดร์เป่าผมครับ แต่ห้องนี้นั้นนี่ครับจะแตกต่างกันตรงนี้ครับ ในส่วนของห้อง shower นะครับ นี่ครับ เป็นห้อง shower แยกกับในส่วนของ toilet ครับ ตรงนี้เป็นห้อง toilet นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ครับก็จะเป็นในส่วนของอ่างล้างมือครับ นี่ครับ แล้วก็มีพวกสบู่ให้นะครับ สบู่ amenity มีให้ครบครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นตู้เสื้อผ้าครับ ตู้เสื้อผ้าตรงนี้ก็มีเป็นร่มให้นะครับ แล้วก็ด้านในมีตู้เซฟครับ มีตู้เซฟ มี ผ้าขนหนูให้ครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็สามารถดึงลงมาได้นะครับ ในส่วนของ shower ครับ ก็ดึงลงมาปิดได้ครับ ห้องนี้ครับที่ราชาปุระนะครับ ห้องนี้ก็เป็นวิวสระว่ายน้ำครับ ทีวีของทางโรงแรมก็ต่อ YouTube ได้ด้วยนะครับ นี่ครับเป็น Smart ที วี ครับต่อ YouTube ได้ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดดิ่งกิ้งติดตามช่องเที่ยวไทยกัน & BenYot ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำของทางโรงแรมนะครับนี่ครับสระยาวครับว่ายได้ ตรงนี้น่าจะมีสัก สิบห้า เมตรได้ครับนี่ครับ สระนั้นก็อยู่บริเวณหน้าตึกสองเลยนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปร้านอาหารด้านหน้าครับ ซ้ายมือตรงนี้ก็จะมีฟิตเนสด้วยนะครับ นี่ครับ ตัวโรงแรมราชาปุระด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่คล้ายๆพูลวิลล่านะครับ เปิดออกมาก็เป็นสระน้ำเลยครับ ร้านอาหารไอดินนะครับ The River Cafe and Bar ครับก็เป็นร้านอาหารที่อยู่ด้านหลังของโรงแรมราชาปุระเลยครับ ร้านอาหารนั้นก็อยู่ติดริมแม่น้ำเลยนะครับ ที่ร้านอาหารไอดินครับ มาแล้วครับจานแรกจะเป็นเต้าหู้ดำผัดกะเพราครับจานนี้หนึ่งร้อยยี่สิบครับเต้าหู้ดำผัดกะเพราเต้าหู้ดำนั้นก็เป็นของขึ้นชื่อของอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีเลยนะครับ เมนูนี้ก็จะเป็นน้ำพริกนะครับชุดน้ำพริกกะปิน้ำพริกปลาทูครับนี่ครับก็มีเป็นน้ำพริกกะปิมีผักมีปลาทูให้ครับแล้วก็อันนี้จะเป็นเต้าหู้ฮักกาครับ เต้าหู้ฮักกาคือเต้าหู้แคะนะครับจีนแคะครับนี่ครับเต้าหู้ฮักกาทอดครับ เมนูนี้ก็จะเป็นต้มแซ่บปลาคังนะครับนี่ครับ จานนี้สองร้อยแปดสิบครับต้มแซ่บปลาคังปลาคังมาชิ้นใหญ่เลยครับ
ห้องอาหารไอดินริเวอร์คาเฟ่แอนด์บาร์ห้องอาหารภายในโรงแรมราชาบุระตั้งอยู่ติดกับริมแม่น้ำแม่กลองร้านอาหารบรรยากาศดีทานอาหารไปชมวิวแม่น้ำแม่กลองไหลผ่านชิลสุดๆไปเลยครับ
เช้านี้นะครับเราก็มาทานอาหารเช้ากันครับตัวอาหารเช้า breakfast นั้นก็อยู่บริเวณห้องอาหารไอดินเลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปทานกันครับที่อาหารเช้าครับ
อาหารเช้าของทางโรงแรมก็มีหลากหลายทั้งไก่ผัดเม็ดมะม่วงเมนูนี้ก็จะเป็นกวางตุ้งน้ำแดงแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหมี่กะทิมีข้าวสวยอะไรด้วยนะครับส่วนเมนูนี้ครับก็จะเป็นซุปข้าวโพดครับแล้วก็อันนี้เป็น salted vegetable นะครับก็เป็นพวกผักครับรวมไปถึงมีแฮมครับไส้กรอกแบบ American breakfast ก็มีครับแล้วก็มีลายที่เป็นเมนูไข่ด้วยนะครับแล้วก็ผลไม้ครับโรงแรมราชาบุระราชบุรีโรงแรมริมแม่น้ำแม่กลองออกแบบห้องพักมาให้กลมกลืนกับธรรมชาติมีทั้งหมดห้าสิบหกห้องพักจะมีส่วนที่เป็นตึกสองตึกและส่วนที่เป็นวิลล่าตัวโรงแรมมีหลากหลาย room type ให้เลือก ที่ตั้งของโรงแรมก็อยู่ใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยวเดินทางเพียงไม่ถึงสิบนาทีทั้งตลาดเก่าริมน้ำตลาดโคยกีราชบุรีตลาดสนามหญ้าราชบุรีหรือจะไปขอพรศาลเจ้าพ่อหลักเมืองราชบุรีรวมไปถึงไหว้หลวงพ่อแก่นจันทร์ที่วัดช่องลมพระอารามหลวง
ตัวโรงแรมตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่เป็นคล้ายๆพูลวิลล่านะครับก็จะเป็นสระส่วนตัวเลยครับด้านซ้ายมือของเราแล้วก็ด้านหน้าครับก็จะมีสองตึกครับตึกสองและตึกหนึ่งนะครับก็เป็นตึกที่เราพักกันครับตรงนี้ก็จะมีสระว่ายน้ำอีกโซนหนึ่งนะครับจะแยกกันครับระหว่างโซนของที่คล้ายๆเป็นพูลวิลล่าตรงนี้ครับแล้วก็บริเวณตรงนู้นครับ
มาพักที่โรงแรมราชาบุระแล้วห้องพักที่ได้สัมผัสทำให้ได้ความรู้สึกแบบพักผ่อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชาร์จแบตกลับไปได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มๆเลยครับ